สวัสดีวันพุธจ้า มื้อนี้หนุ่มอุบลกับสาวชุมแพมาส่งงานที่กาญจนบุรี นี่พี่น้องมาฮอดกะต้อนรับด้วยฝนฟ้าอากาศเลยจ้า ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็มานอนที่กาญคืนหนึ่งจ้า นี่บรรยากาศฝนตกแล้วใหม่ๆ จ้าพี่น้องจ้า นี่อากาศก็ดีดีจ้า เฮาก็มานอนที่กาญจนบุรีคืนหนึ่งจ้า ตอนเช้ามาเฮาก็ไปหาแนวอยู่แนวกินจ้า อยู่หน้าโรงงาน หน้าโรงงานก็มีขายหลายร้านพี่น้อง แล้วแต่เฮาสิเลือก มื้อนี้เฮาก็ได้ก๋วยเตี๋ยวกับแกงบักอึจ้าพี่น้อง นี่ ใส่ถ้วยใส่หยังกิน รอคุณชายไปโรงงานจ้า คุณชายลงงานได้แล้วพี่น้อง เฮาก็เมือได้แล้วจ้า เฮากลับบริษัทจ้าพี่น้อง อันนี้เฮาก็ฮอดสุพรรณแล้วจ้า บรรยากาศก็ดีดีจ้า ฝนตกตลอดทางเลย นี่จ้า มาฮอดบริษัทแล้วจ้า รถก็หลายหลายพี่น้อง อันนี้คุณชายก็เติมน้ำมันจ้า กลับมาไปส่งงาน มาฮอดร้านก็ต้องเติมน้ำมันแล้วก็ส่งตั๋วจ้า พอส่งตั๋วแล้วแล้วเฮาก็กินข้าวแล้วพี่น้อง กินข้าวเติมพลังซะก่อน ได้ต้มไข่ละจ้า กินต้มไข่แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ กินส่ำนี้ก็อิ่มจ้าพี่น้อง เติมพลังแล้วแล้วก็มาล้างรถจ้า เปลี่ยนหาง เอาหางเปื่อยพี่น้อง หางคอก เก็บไว้ซะก่อนจ้า มีงานค่อยเอามาแล่นใหม่ คุณชายก็เตรียมตัวล้างรถ เก็บไว้จ้า แล่นมาแล้วเฮาก็ต้องล้างให้มันงามๆ พี่น้อง จ้า เดินทางต่อจ้า ไปขึ้นงานที่ขอนแก่นจ้าพี่น้องจ้า อย่าลืมกดไลค์ให้แน่เด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กดติดตามให้หนุ่มอุบลกับสาวชุมแพแน่เด้อจ้าเด้อ ทั้งยูทูบแล้วก็แฟนเพจจ้า หังก็เปิดเพจใหม่แล้วก็ยูทูบก็เพิ่งเปิดใหม่จ้าพี่น้อง คนติดตามบ่ทันได้หลายปานใดจ้า ฝากพี่น้องนำแน่เด้อจ้าเด้อ มื้อนี้หนุ่มอุบลกับสาวชุมแพก็บ๊ายบายจ้า